เราไม่มี MOU 43 เราไม่มี MOU 44 เรามีอะไร เรามีสิ่งนี้ครับที่เรียกว่า เป็น พระราชกิจจานุเบกษา เป็นการประกาศนะฮะชัดเจนเป็นพระบรมราชโองการรัชกาลที่ 9 ผมจะอ่านอีกครั้งหนึ่งครับพี่หมี
ครับ
ประกาศ กำหนดเขตไหล่ทวีปของประเทศไทยด้านอ่าวไทย มีพระบรมราชโองการให้ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า เพื่อความมุ่งประสงค์ในการใช้สิทธิอธิปไตยของประเทศไทย ในการสำรวจและการแสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทย จึงกำหนดให้เขตไหล่ทวีปตามแผนที่และพิกัดภูมิศาสตร์ของแต่ละจุดที่ประกอบเป็นเขตไหล่ทวีปของไทย ซึ่งแนบท้ายประกาศนี้ เป็นเขตไหล่ทวีปของประเทศไทยด้านอ่าวไทย ในการกำหนดเขตไหล่ทวีปนี้ ได้ยึดถือมูลฐานแห่งสิทธิตามกฎหมายระหว่างประเทศอันเป็นที่ยอมรับนับถือกันทั่วไป และตามอนุสัญญาว่าด้วยไหล่ทวีปซึ่งกระทำณกรุงเจนีวาลงวันที่ 29 เมษายน คริสตศักราช 1958 และประเทศไทยได้ให้สัตยาบันไว้แล้วเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2511 แผนที่และจุดต่อเนื่องที่กำหนดพิกัดภูมิศาสตร์ตามประกาศนี้เพื่อแสดงแนวทั่วไปของเส้นกำหนดไหล่ทวีปสำหรับสิทธิอธิปไตยในส่วนที่เป็นทะเลอาณาเขตซึ่งต่อเนื่องกับทะเลอาณาเขตของประเทศใกล้เคียงอันจะถือเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นแบ่งเขตไหล่ทวีป นั้นจะเป็นไปตามที่ได้ตกลงกัน โดยยึดถือมูลฐานแห่งบทบัญญัติของอนุสัญญาว่าด้วยทะเลและอาณาเขตและเขตต่อเนื่องซึ่งกระทำณกรุงเจนีวาลงวันที่ 29 เมษายน คริสตศักราช 1958 ประกาศณวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2516 เป็นปีที่ 28 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการจอมพลถนอมกิติกจรนายกรัฐมนตรีครับนี่คือข้อมูลที่อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์เนี่ยได้นำเสนอต่อคนไทยครั้งแรกเลยคืออาจารย์ปานเทพและเราก็เลยได้รู้ว่าอ๋อที่เขาอ้างๆกันเนี่ยว่ามันไม่มี จุดที่จะแบ่งเขตแดนประเทศไม่ได้ปักปันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปาหี่ทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง
ครับ
มันแบ่งเสร็จสรรพกันเรียบร้อยวันหน้าและวันต่อไปแล้วนะครับ
ครับ
พระเจ้าแผ่นดินทำไว้ให้แล้ว
ครับ
พระองค์ทรงล่วงรู้การล่วงหน้าไหมผมเชื่อว่าล่วงรู้
ครับ
เพราะว่ายามนั้นเนี่ยเรายังเด็ก คุณทักษิณก็อาจจะยังเป็นวุ้นที่ไม่มีอิทธิพลทางการเมือง
ครับ
ในปี 2516 เดือนมิถุนายนนั้น กลุ่มทุนจากตะวันตกได้เข้ามาพื้นที่นี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ในการต่อไปข้างหน้าจะต้องมีปัญหาแน่พระองค์จึงให้ทำกันให้เสร็จสรรพ
อืม ครับ
และทำไม่ให้เอาเปรียบใครนะครับไม่ได้ให้เอาเปรียบเพื่อนบ้านนะครับทำไว้อย่างยึดหลักกติกาสากล
ครับ
คนไทยภาคภูมิใจได้และจำให้มั่นนะครับจำให้มั่นว่า พื้นที่ทางทะเลนั้นพระเจ้าแผ่นดินทำไว้ให้อย่างดีแล้วงดงามถึงพร้อมแล้วครับ
ครับ คือมีการผนวกไปกับสนธิสัญญากับต่างประเทศด้วย
ครับ
คือเป็นสากลด้วย
ไม่เอาเปรียบใคร
ครับ
นะครับและยึดโยงกับ มาตรฐาน ทางสากล